สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของนิ้งอีกเช่นเคยนะคะ สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ นิ้งขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ผ่านวิกฤตนี้ไปนะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาพร้อมกับ Favorite นะคะปี 2020 นะคะ ที่ว่านิ้งใช้แล้วชอบอะไรบ้างนะคะ แต่อันดับแรกก่อนที่เราจะไปชมเนี่ยนิ้งขอเกริ่นก่อนเลยว่าปีที่แล้วนะคะ เป็นปีที่นิ้งรู้สึกว่า เราเอื่อยๆนิ้งรู้สึกว่านิ้งเป็นคนทำอะไรเอื่อยเอื่อยเอื่อยช้า ขึ้นอะไรแบบมันเหมือนไม่มีกระจิตกระใจในการแบบว่าที่จะโฟกัสอะไรไปสักอย่างเลยนะคะ ก็นิ้งต้องบอกก่อนว่าของที่นิ้งใช้เนี่ยอาจจะเป็นของที่แบบซ้ำกับปีก่อนโน้นเลยนะคะ กับปี 2019 นะคะทุกคน เพราะว่า เปิดมาต้นปีอะเราก็ไม่ได้ไปไหนแล้วอะไรแบบนี้แล้วนะคะทำให้นิ้งเนี่ยไม่ค่อยได้แต่งหน้าด้วยในการแบบอยู่บ้านอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นปีที่แบบเหนื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าเครื่องสำอางจะหมดช้ากว่าปกติมากๆเลยนะคะ ก็พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยว่าของที่นิ้งใช้แล้วชอบเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ เริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ เป็นสเปรย์นะที่ว่านิ้งจะใช้ในการแบบฉีดก่อนแต่งหน้าอะไรแบบนี้นะคะ กับตัวนี้เลยนะคะ Mario นะคะ Badescu นะคะ ตัวนี้นะคะกลิ่นก็จะออกแบบส้มๆ สดชื่นนะคะ มีความแบบ fruity นิดๆนะคะ ตัวนี้นิ้งรู้สึกว่ากลิ่นเขาไม่ได้ว่าแรงเหมือนแบบตัว กุหลาบนะคะ ที่นิ้งใช้ เพราะว่านิ้งรู้สึกว่านิ้งใช้ตัวกุหลาบแล้วนิ้งก็ประทับใจนิ้งก็เลยอยากเปลี่ยนสูตรบ้างนะคะ ตัวนี้ก็ยังติดเป็นแบบใช้แล้วชอบที่ว่า ฉีดแล้วก็รู้สึกสดชื่นนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยเวลาฉีดน้องคนนี้นะคะ ก็ไม่มีอาการแบบระคายเคืองอะไรแต่อย่างใดเลยนะคะ ก็รู้สึกว่าจะใช้น้องไปเรื่อยๆนะคะ ต่อมานะคะ เวลาที่นิ้งฉีดสเปรย์เสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่นิ้ง ขาดไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นครีมกันแดดนะคะทุกคนตัวกันแดดที่นิ้งชอบนะคะ ใช้แล้วชอบแล้วก็ใช้บ่อยเนี่ยก็คือ 2 ตัวนี้เลยนะคะ กับ BIORE นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น Aqua Rich นะคะ สีฟ้า คือใช้แล้วชอบมากๆจนแบบไปซื้อหลอดใหญ่มาเลยนะคะ รู้สึกว่า ใช้ได้ตลอดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะนิ้งก็ใช้ในแบบชีวิตประจำวันทั่วไปเลยนะคะ เพราะว่าเขาอะซึมเข้าผิวเร็วดีนะคะ ก็ชอบและทำให้ไม่หนักหน้าด้วยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะนิ้งพกไปทะเลมาทุกคนแล้ว work มากๆนะคะกับ Banana Boat นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น Aqua เหมือนกันนะ แต่ว่าสูตรเนี้ยเป็นสูตรสีฟ้านะคะ จะเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ว่าไปออกกำลังกายหรือว่าโดนแดดอะไรเงี้ย คือแบบนิ้งพกไปทะเลแล้ว work มากกลับมา ผิวไม่ได้เข้มขึ้นแล้วก็หน้าไม่ลอกอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ ทั้งสองหลอดนี้นะคะ เวลาที่เขาซึมเข้าผิวแล้วเนี่ยจะไม่ช่วยในเรื่องของให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสหรือว่าทาแล้วหน้าเทาอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยเพราะเวลาเขาซึมเนี่ยก็จะเป็นผิวเราเหมือนตอนลงแบบ เซรั่มบำรุงอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ลงคอนซีลเลอร์ลงรองพื้นอะไรอย่างงี้ทับได้ปกติเลย ตัวต่อมานะคะ ปีที่แล้วเนี่ยรองพื้นนะคะ นิ้งต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ใช้แทบไม่ได้ใช้รองพื้นเลยเป็นปีที่รู้สึกว่าใช้รองพื้นเก่าแล้วก็ลองรองพื้นมานะคะ แต่ว่ายังไม่รู้สึกว่ามีตัวไหนแบบโดนใจอะไรที่แบบชอบเป็นพิเศษนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะแบบใช้สลับสลับกันไปนิ้งก็เลยยังไม่เลือกมาเป็นตัวที่แบบใช้บ่อยอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่ายังรู้สึกว่าไม่เจอไหนที่ประทับใจแบบจริงจังอะไรแบบนี้นะ ที่นิ้งจะใช้บ่อยนะคะ จะเป็นคอนซีลเลอร์คู่กับแป้งพับ อันนี้คือสัดส่วนใหญ่เลยนะคะ นิ้งก็เลยจะมาแนะนำคอนซีลเลอร์นะคะ กับตัวนี้ที่นิ้งยกให้เลยกับ NYX นะคะ Born to Glow นะ จริงๆตัวนี้นะคะเขาออกมาพร้อมกับรุ่นที่เป็นรองพื้นด้วย แต่ว่าตัวรองพื้นนิ้งไม่ได้ใช้นะคะ ตัวคอนซีลเลอร์นี้นะคะ จริงๆแล้วตอนลองครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่ เพราะว่ารู้สึกว่าเนื้อเขาบางกว่าที่เราต้องการ คือแบบตอนนั้นเราอยากได้คอนซีลเลอร์ที่แบบปกปิดมากๆ แต่ว่านิ้งเอามาใช้ตรงบริเวณใต้ตาอะไรแบบนี้ค่ะ สุดท้ายแล้วนิ้งกลับมาใช้เขาใหม่แล้วนิ้งรู้สึกว่าเออจริงๆชีวิตประจำวันเราไม่ต้องแน่นมากอะไรแบบนี้ เราก็เลยใช้น้องคนนี้มาจนแบบนานมากๆแล้วนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นรุ่น glow เนี่ย เนื้อเขาจะไม่แห้งมากนะคะทุกคนก็คือใต้ตาของเราเนี่ยจะไม่ได้ดูแบบแห้งกรังอะไรแบบนี้นะคะ ก็เซตด้วยแป้งฝุ่นธรรมดาได้นะคะ ตัวต่อมานะคะเป็นแป้งพัฟตามที่เราบอกไปว่าเราจะใช้คู่กับคอนซีลเลอร์นะคะ กับแป้งตัวนี้นะคะ กับ TER ค่ะ เป็น TER UV นะคะ Professional Makeup Powder Oil Control ค่ะ นิ้งใช้เบอร์ 23 นะคะ ต้องบอกก่อนว่าใช้หมดมาแบบหลายตลับมากๆเลยนะ เนี่ยค่ะ เปิดให้ดูเลยว่าหมดมาหลายตลับจริงๆ แล้วของเขาใช้ได้ดีจริงๆนะคะ ตัวนี้นะคะให้การปกปิดที่ดีเลยนะ ส่วนใครที่แบบชอบงานผิว อยากให้เห็นผิวอะไรเงี้ย นิ้งว่าต้องใช้แปรงปัดนะคะ เพราะว่าถ้าลงด้วยพับเนี่ยบอกเลยว่า ตึบ <laughs> แล้วคือนิ้งชอบใช้คอนซีลเลอร์คู่กับแป้งพับตัวนี้มากๆ เพราะว่านิ้งรู้สึกว่าเขาปกปิดดีเลยนะคะทำให้นิ้งแบบไม่ค่อยได้ใช้รองพื้นสักเท่าไหร่ด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ควบคุมความมันได้ในระดับกลางถึงดีเลยนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ บริเวณที่นิ้งจะมันเนี่ยนิ้งจะมันตรงช่วงปลายจมูกอะไรอย่างนี้ ส่วนตรงบริเวณอื่นเนี่ยไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาพูดกันถึงแป้งฝุ่นนะในบางครั้งเนี่ยเวลาที่นิ้งลงรองพื้นนะคะนิ้งก็จะใช้แป้งฝุ่นในการเซตรองพื้นนะคะ กับแป้งฝุ่นตัวนี้ที่นิ้งใช้แล้วชอบนะคะ ค่อนข้างประทับใจเลยกับตัว Anastasia นะคะ ตัวนี้เป็นตลับใหญ่นะคะ รุ่น Loose Setting Powder นะคะ สีที่นิ้งเลือกมาคือสี Translucent นะคะทำไมถึงชอบน้องคนนี้นะ โดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบแบรนด์ Anastasia อยู่แล้วนะคะ ตัวแป้งเนี่ยเป็นเนื้อสีขาวมีความแบบความละเอียดมากๆเลยนะคะทุกคน ตัวแป้งเขามีความละเอียดแบบละเอียดมากๆเลยอะ เนี่ยค่ะพอเวลาเราทาไปเราปัดไปเนี่ย เนื้อเขาก็จะเนียนไปกับผิวเราเลยนะคะเม็ดเล็กเม็ดแบบละเอียดมากๆเลยนะคะนิ้งชอบเอามาเซตตรงแบบช่วงใต้ตาอะไรแบบนี้คือ work มากๆนะคะเวลาเราลงรองพื้นนะส่วนเรื่องควบคุมความมันนะคะนิ้งให้อยู่ในระดับ กลางๆถึงดีนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมันตรงบริเวณจมูกเช่นเดียวกันส่วนตรงพวกหน้าแก้มอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีความมันนะคะตรงใต้ตาก็ถ้าเกิดวันไหนที่แบบอากาศร้อนมากๆเนี่ยก็มีตกร่องบ้างนะคะต่อไปนะคะเราขาดไม่ได้นะคะกับงานคิ้วนะคะงานคิ้วต้องบอกก่อนเลยว่าแทบจะเป็นชุดเดิมทั้งหมดว่านิ้งรู้สึกว่านิ้งลงตัวกับน้องสองคนนี้มากๆแล้วนะคะกับดินสอเขียนคิ้วของ TER นะคะตัวนี้นะเป็นรุ่น Masterpiece นะคะ Waterproof Auto Eyebrow Pencil นะคะ สีเขาคือแบบดีมากๆเป็นสี 02 Natural Brown นะคะเป็นสีน้ำตาลโทนเย็นนะคะทุกคนไม่ได้ว่าเป็นน้ำตาลแดงหรือเนี้ยเวลาเขียนเนื้อลื่นนะคะแล้วก็เกลี่ยง่ายด้วยนะตัวนี้นะคะติดทนได้ดีเลยนิ้งชอบนะคะส่วนอีกตัวหนึ่งขาดไม่ได้นะคะกับ BROWIT by น้องฉัดนะคะทุกคน ตัวนี้บอกเลยว่าใช้นานแล้วยังไม่หมดเลยแล้วคือใช้พร่องไปนิดเดียวเองทุกคนกับสีน้ำตาลเข้มทำให้นิ้งรู้ว่าอ๋อปีหนึ่งเราไม่จำเป็นต้องมีที่เขียนคิ้วเยอะอะไรอย่างนี้ปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากนิ้งก็ตัดผมหน้าม้านะคะแต่ว่านิ้งก็จะมีเขียนบ้างนะคะนิ้งก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลซะส่วนใหญ่เพราะว่า นิ้งอะไม่อยากให้คิ้วของนิ้งดูเข้มไปแต่ก็ไม่ได้อยากให้ดูเป็นคิ้วโล้นไปอะไรอย่างนี้นิ้งก็เลยเลือกที่จะใช้เป็นสีน้ำตาลอย่างน้อยก็ดูฟุ้งๆอะไรแบบนี้นี่ค่ะอย่างที่เขียนอยู่เห็นไหมก็จะดูฟุ้งๆ ดูแบบยังมีคิ้วอยู่นะแต่ว่า soft ๆเพราะว่าเราตัดหน้ามาอะไรแบบนี้เขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะเราจะไม่เซ็ตคิ้วของเราในยุคนี้ก็ไม่ได้นะคะกับเจลปัดคิ้วนิ้งบอกเลยว่าตัวนี้มาแรงแซงทุกคนจริงๆกับแบบสิ่งที่ไม่คาดคิดแล้วก็เป็นลูกรักใหม่ของนิ้งนะคะกับตัวนี้ค่ะ 4U2 Brow Coat นะคะทุกคนตัวนี้ work มากๆนะคะเป็น item หนึ่งที่ 4U2 ทำออกมาแล้วแบบดีมากนอกจากแบบลายลิปสติกกับ blush on ที่ว่าออกมาบ่อยเหลือเกินอะไรอย่างนี้นะคะตัวนี้เป็น เซ็ตคิ้วได้ดีมากๆทุกคนแล้วที่สำคัญคือกันน้ำกันเหงื่อนะแล้วปัดคิ้วเนี่ยพอเวลาเขาเซ็ตเสร็จแล้วคิ้วมันตั้งจริงๆนี่ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดอย่างบางคนชอบคิ้วฟูๆเนี่ยหรือว่าจะชอบแบบเรียงเส้นเนี่ยนิ้งว่าตัวนี้เหมาะมากๆเลยนะคะก็คือเชียร์มากเป็นแบบคนเดียวที่จู่ๆมาก็เฮ้ยว้าวมากแล้วนิ้งรู้สึกว่าในตลาดตอนนี้ยังไม่มียี่ห้อไหนที่แบบทำเป็นเจลใสปัดคิ้วแบบนี้ออกมาในราคาที่แบบอยู่ในงบ200 บาทนะคะต่อไปเรามาพูดกันถึงเรื่องอายไลเนอร์กันดีกว่าอายไลเนอร์นะคะยังเป็นตัวเดิมเลยนะคะกับตัวนี้ค่ะ LIFEFORD นะคะ สีดำสนิทนะคะ กันน้ำแล้วก็ติดทนได้ยาวนานแล้วก็ไม่แพนด้านะคะ นิ้งใช้แล้วก็ชอบเหมือนกันเพราะว่าสีเขาดำดีแล้ว นิ้งนะคะจะเป็นคนชอบแบบใช้อายไลเนอร์ที่เป็นหัวพู่กันนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาอะควบคุมได้ง่ายอะไรแบบนี้นะ แล้วก็เขียนคมๆได้ดีด้วยนะคะ ต่อมานะคะเป็นอายไลเนอร์แบบ pencil นะคะ เป็นยี่ห้อเดิมอยู่กับ EGLIPS นะคะ เป็นสี S2 นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าหมดไปแล้ว1ด้ามนะคะ ยังรู้สึกว่าเป็นอายไลเนอร์ที่เขียนดีเขียนลื่นนะคะ แล้วก็หัวเล็กมากๆ ควบคุมได้ง่ายนะคะ สาเหตุที่ชอบนะคะ โดยส่วนตัวนี้มีปัญหากับอายไลเนอร์แบบดินสอ คือบางทีเราซื้อมาใช้แล้วเราวางไว้ในห้องหรืออะไรเงี้ย เวลาผ่านไปเขาแห้งแล้วเวลามาเขียนเนี่ยเราก็จะเจ็บหางตาอะไรอย่างนี้เราใช่ไหมคะ แต่น้องคนนี้คือไม่เป็นเลย ไม่เป็นเลย เป็นแบบใช้แล้วหมดเนื้อก็ยังนุ่มอยู่ work มากๆนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาพูดกันเรื่องของมาสคาร่านะคะ มาสคาร่าที่นิ้งใช้แล้วชอบเนี่ย ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะคะ ว่าแบ่งเป็น2แบบด้วยกันเลย คือปัดแบบว่าใน everyday look นะคะ ไม่ได้เน้นกันน้ำกันเหงื่ออะไรมากนะคะ นิ้งยกให้เป็นตัวนี้เลยนะคะ กับ V Brand นะคะ เป็นแบรนด์ของคุณวิววรรณรสนะคะทุกคน ตัวนี้มีขายในแบบร้านสะดวกซื้อนะคะ หัวแปรงจะเป็นแบบโค้งๆแบบนี้นะ ความงอนยาวเนี่ยอยู่ในระดับแบบกลางๆนะคะ ปัดเป็น everyday look ได้นะ ส่วนตัวนิ้งชอบตรงที่ว่าพอเวลาเราเช็ดออกมา เนื้อเขาจะหลุดออกมาเป็นแบบเส้นเลยนะคะ เป็นแบบเนื้อฟิล์มเคลือบ ไม่ได้ว่าเป็นขุยหรือว่าเป็นแพนด้าแต่อย่างใดเลยนะ โดยรวมถือว่าโอเคนะคะ ตัวนี้สำหรับนิ้งยังถือว่าไม่กันน้ำนะ คือเวลาโดนน้ำอะไรเงี้ยก็ดึงออกมาได้เลยนะคะ เขาก็จะหลุดมาเป็นเส้นๆเลย ก็เช็ดทำความสะอาดง่ายนะคะ แล้วก็พกไปไหนก็ได้นะ แพ็กเกจอะไรอย่างนี้ ตัวต่อมานะคะ เป็นมาสคาร่าที่แบบกันน้ำกันเหงื่อ แล้วก็งอนยาวเด้งแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะกับลูกรักเลย MAJOLICA MAJORCA นะคะ ตามที่บอกไปเลยว่าเป็นตัวที่แบบตุนไว้นะคะทุกคน เพราะว่าเขาไม่ได้ขายในไทยแล้วรู้สึกว่าของที่เราใช้แล้วชอบเนี่ยจะเป็นของที่แบบบางตัวเนี่ยไม่ได้ขายในไทยแล้วก็เสียดายแล้วก็เสียใจมากๆเหมือนกันนะคะ เช่นอย่างน้อง MAJOLICA MAJORCA เนี่ยนิ้งก็ชอบมากๆเลยนะกับมาสคาร่าทั้ง2สูตรของเขาเลยนะคะ ไม่อาจเลือกคนใดคนหนึ่งได้กับตัวนี้นะคะจะช่วยเพิ่มความหนาแล้วก็ยาวนะคะ แต่ว่าจะเน้นไปทางหนากันน้ำกันเหงื่อนะคะ ส่วนน้องแท่งดำคนนี้นะคะ ก็จะเน้นเรื่องของความยาวเรื่องของความหนาเนี่ยไม่ค่อยช่วยสักเท่าไหร่ นิ้งก็เลยจะแบบใช้คู่กัน เพราะว่าเป็นคอมโบที่ดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะกันน้ำกันเหงื่อใครที่แบบขนตาตกง่ายเนี่ยนิ้งแนะนำให้ลองมาสคาร่าญี่ปุ่นคือเอาอยู่จริงๆนะคะ ไม่ว่าจะแบบไปเล่นน้ำหรืออะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าโดนน้ำโดนฝนใส่คอนแทคเลนส์น้ำตาไหลอะไรแบบนี้คือยังอยู่นะคะ แล้วก็ไม่หลุดด้วย ตัวนี้ต้องใช้เป็นแบบ remover ที่เป็น oil นะคะ ถึงจะแบบช่วยเช็ดได้ดีเลยนะคะ ต่อมานะคะนิ้งจะพูดถึงกาวนะคะ กาวที่ว่าใช้ได้อเนกประสงค์มากๆนะคะ ติดขนตาปลอม ติดเทปตา2ชั้นทำตา2ชั้นต่างๆ คือนิ้งรู้สึกว่านิ้งลงตัวมากแล้วนะคะ กับยี่ห้อนี้นะคะ Darkness ใช้ดีแบบใช้ดีมาก นิ้งเอามาติดขนตาปลอมอะไรเงี้ยคือดีมากแล้วเวลาเช็ดอะเขาก็จะหลุดออกมาเป็นชิ้นๆเลยอะค่ะ นิ้งจะไม่ค่อยชอบเวลาที่เราใช้กาวแล้วมันเหนอะแล้วมันติดพวกสำลีพวกอะไรเงี้ยรู้สึกไม่ค่อยโอเค แต่ว่าน้องคนนี้ทำให้ปัญหาเหล่านี้หมดไปนะคะ อันนี้คือหลอดที่2แล้วนะคะทุกคนคาดว่า ต้องตุนแล้วแหละกลัวเดี๋ยวเลิกขายอีก ตัวนี้นิ้งใช้แล้วไม่แพ้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยกังวลว่าเฮ้ยจะใช้แล้วแพ้ไหมอะไรแบบนี้ไหมนะคะ นิ้งก็แนะนำให้ลอง test ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งลองที่ตานะ ลองที่แบบ จุด test อะไรแบบนี้ก่อนนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องขนตาปลอมนะคะ ที่ว่าเราติดบ่อยนะคะ ก็ยังคงเป็นยี่ห้อเดิมนะคะ กับของ Becky Lashes นะคะ ก็เดี๋ยวจะขึ้น IG ไว้ให้นะคะ เพราะว่าขนตาของทางร้านเนี่ยเราได้ใส่ไว้ในตลับนี้แล้วนะคะ เราไปซื้อตลับแบบนี้มานะคะ เป็นตลับขนตาปลอมแล้วเราก็เลือกสีคู่ที่เราชอบนะคะมาใส่ แต่ว่าสีคู่นี้นะคะ ก็มีการผลัดเปลี่ยนกันนะคะ แล้วแต่ว่า แต่ละช่วงนั้นเราอินอะไรแบบไหนนะคะ ก็ส่วนใหญ่เราก็จะเน้นเป็น ฟูฟูให้ก่อนนะคะ แล้วก็ฟุ้งๆมีความ บางเบานะคะ แล้วก็มีความหนานะ แต่ว่าส่วนใหญ่เราจะเน้นฟูกับฟุ้งไว้ก่อน ขนตานิ่มนะคะ แล้วก็แกนนิ่มนะ ส่วนใหญ่ที่เราชอบเนี่ยจะเป็นรุ่นพรีเมียมนะคะ แต่ว่ารุ่นพรีเมียมของทางแบรนด์เนี่ยก็ไม่ได้แพงมากนะคะทุกคน เพราะว่าซื้อ1ครั้งเนี่ยติดได้เป็นแบบ 20 ครั้งอะไรอย่างนี้เลยนะ ต่อไปนะคะขาดไม่ได้นะคะกับ palette eyeshadow นะคะ คือต้องบอกก่อนว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบตัว eyeshadow มากๆเลยนะคะ มีแบบหลาย palette มากๆ สุดท้ายนะคะ ปีที่แล้วนะคะ เรามาจับจุดได้ว่าตัวเองอ่ะหยิบแต่ palette นี้ใช้ แล้วก็เวลาไปเที่ยวไปไหนเนี่ย เราก็เอา palette นี้ไปนะคะ กับตัวนี้ค่ะ Color Pop Sweet Talk นะคะทุกคน เป็น palette ที่แบบสีใช้ง่ายมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายฝอหรือว่าสายเกาหลีเลยนะคะ ดูสีสิคะทุกคน สีสวยมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สีที่เราใช้บ่อยอ่ะก็จะเป็นสีนี้ เพราะว่าน้องน่ารักมากนะคะ น้องจะเป็นชมพูแล้วแบบเหลือบทองทองอ่ะ เป็นสีแบบ rose gold เวลาเราลงพวกสี matte ไปแล้วเนี่ย เราก็ลงน้องคนเนี้ยตรงกลางนะคะ แล้วที่สำคัญคือเขามีครบมากนะกับเนื้อ glitter ตรงนี้นะคะ เป็นแนวแบบสไตล์เกาหลีก็ได้นะ มีครบ matte shimmer glitter นะคะ นิ้งเชียร์จริงๆสำหรับใครที่อยากได้ palette สวยๆสัก palette หนึ่งถ้าแบบใช้ยาวๆเนี่ย ก็ขอเชียร์ Color Pop Sweet Talk นะคะ pigment ติดทนดีหมดเลยนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยโทนสีคือน่ารักจริงๆ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาพูดอีกตัวหนึ่งที่ว่าเราซื้อเมื่อประมาณแบบต้นปีที่แล้วเลยนะคะ กับตัวนี้นะ Glitter Zone นะคะของ Lily by Lay นะคะ เป็นเบอร์ 09 นะคะ ทุกคน เป็น glitter ที่แบบแตะนิดเดียวก็พุ่งแล้วอะ เนี่ยค่ะ สีที่เราซื้อเนี่ยจะเป็นสีออกทองๆนะคะ แล้วนี่ก็คือผลลัพธ์ที่ได้ค่ะ ดวงตาเราเอง คือวิงวับแล้วติดทนดีเป็น glitter ที่ว่าไม่ต้องทากาวหรืออะไรนะคะ แค่เพื่อนๆเนี่ยวนๆๆไปแล้วค่อยๆ tap เนี่ย เขาติดทนเลยนะคะ ติดดีเลยนะ เราชอบมากนะคะ แล้วสีอะไรคือโดนใจมาก ซื้อครั้งหนึ่งเนี่ยใช้ไปยาวๆเลยนะคะ คือแตะนิดเดียวเองทุกคนมันก็ตกใจแล้ว ต่อมานะคะมาในเรื่องของ contour นะ contour เรายังใช้ของปีที่แล้วไม่หมดเลยค่ะ ก็ยังเป็นตัวที่คิดว่าถ้าน้องคนนี้หมดก็จะซื้อต่อกับตัว Sunstock นะคะของ Fenty Beauty นะคะ ชื่อสีว่า Caramel Cutie นะคะ เป็นสีน้ำตาลโทนเหลืองๆ ทุกคนดูสิคะคือแบบยังไม่ heat pan เลยอะเขาให้มาในปริมาณ 6.23 กรัมนะคะ คุณแม่เราให้เยอะมากแล้วแบบแล้ว contour ทุกคนต่อให้ใช้ทุกวันน่ะเราก็ไม่ได้ใช้ในปริมาณที่เยอะมากนะคะ ดูสิคะคือยังเหลือน้องอยู่เลยนะคะ สาเหตุที่นิ้งชอบตัวนี้นะคะ เพราะว่าเขาอะมีโทนสีให้เลือกนะคะ เยอะมากแล้ว pigment แน่นนะคะสาวๆผิวขาวที่ต้องการแบบว่าไม่อยากได้สีที่มันเข้มแบบนิ้งใช้อะไรแบบนี้ นิ้งก็แนะนำว่าให้ไปเลือกที่ร้าน Sephora เลยเพราะว่า สีเยอะมากๆทุกคนนิ้งเชื่อว่าเพื่อนๆต้อง match สักเบอร์หนึ่งแหละที่ว่าเฮ้ยมันเป็นความเข้มที่พอดี ต่อมานะคะ เราจะมาพูดกันถึง blush on นะคะ ก็มีทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกันเลยนะคะ กับตัวนี้ตัวแรกเป็นที่ทาตาของ Etude นะคะทุกคนใช่ค่ะเพื่อนๆฟังไม่ผิดเป็นที่ทาตาของ Etude นะคะ เบอร์ 210 นะคะ ตัวเนี้ยถ้าไปดูที่ร้านอะน้องจะดูแบบเฉยๆอะไรเงี้ย แต่พอใช้จริงๆแล้วอะน้องจะเหมือน ColourPop อันนั้นเลยนะคะ ที่ว่าชมพูแล้วมีแบบ shimmer สีทองเนี่ยแทรกอยู่นะคะ แล้วเรารู้สึกว่าเวลาปัดอะดูสุขภาพดีมากๆเลยนะคะ เนื้อ shimmer เขาละเอียดจนแบบปัดแก้มก็ดูนวลๆนะคะ work มากๆ ต่อมานะคะเป็น palette ปัดแก้มจริงๆเลยนะคะ กับแบรนด์ไทยนะคะกับของ 4U2 นะคะ คืออันนี้นิ้งทำรีวิวคลิปแยกไปแล้วนะคะ เมื่อช่วงต้นปีที่แล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าใช้แล้วชอบ แต่นิ้งต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าตัวนิ้งเองอะนิ้งเลือกไม่ได้ เพราะว่านิ้งชอบสีหนึ่งสีในแต่ละ palette มันก็เลยเลือกไม่ได้ แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยลองพิจารณาดูนะคะว่าชอบสีไหนนะ สีที่นิ้งใช้บ่อยนะคะ ของ palette สีชมพูเนี่ยก็คือน้องคนกลางตรงนี้ จะเป็นสีชมพูนะคะ แล้วมี shimmer ประกายทองเนี่ยอยู่ด้านในเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้สีชมพูเขาจะชัดกว่าตัว Etude นะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาเป็นแบบชมพูหวานๆเลยอะน่ารักมากๆนะคะ ส่วน palette สีส้มที่นิ้งชอบเนี่ยนิ้งจะชอบน้องคนนี้ เพราะว่า ไม่ค่อยมีแบรนด์ไหนทำ blush on ที่เป็นสีส้มจ๋าขนาดนี้นะคะ ส้มแบบออกโทนเหลืองแล้วก็มี shimmer สีทองข้างใน นิ้งชอบสีนี้มากๆเลยนะคะ ใน palette ก็คือ2 palette นิ้งชอบสีที่บอกเพื่อนๆนะคะ ส่วนสีอื่นเนี่ยก็เฉยๆใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะคะ แต่ว่าจะมี2สีที่บอกเพื่อนๆไปว่าใช้บ่อยนะคะ ต่อไปนะคะมาในหมวดของไฮไลท์นะคะ นิ้งจะมาแนะนำถูกและดีก่อนเลยนะคะ กับตัวนี้ค่ะเป็นของ Essence นะคะ ชื่อรุ่นว่า Good Vibe Good Memory นะคะ 401 นะคะ Spring Kiss นะคะ ตัวนี้เป็นแนว Rose Gold อีกแล้วค่ะทุกคนแล้วให้มาในปริมาณแบบ 9 กรัม ก็คือใช้จนหมดอายุ นิ้งก็คิดว่าน้องก็คงไม่หมดนะคะ ตัวนี้จะออกแนวชมพู Rose Gold อีกเช่นเดียวกัน แต่ตัวนี้จะเป็นชมพูที่ว่าชมพูสว่างนะคะ ไม่ได้เป็นชมพูเข้ม ถามว่าอ้าวแล้วใช้กับคนผิวเข้มเนี่ยจะเข้าไหม บอกก่อนเลยค่ะว่าเพื่อนๆปัดแก้มด้วยสี matte นะ แล้วเอาน้องคนนี้นะคะ ปัดลงที่แบบหน้าแก้มจะบอกว่าผิวผ่องมาก ผิวสวยละเอียดมาก เนื้อละเอียดมากๆนะคะ ทุกคนจะปัดตัวเนี้ยเป็น blush on เลยก็ได้นะคะ ก็จะดูแบบแก้มวาวๆอะไรแบบนี้ สวยนะคะ สวยเป็นแบบถูกและดีเลยนะคะ ตัวนี้ราคา200 กว่าบาทนะคะ เนื้อละเอียดเทียบกับแบบยี่ห้อแพงๆได้เลยนะคะ อันนี้แนะนำจริงๆ ส่วนไฮไลท์นะคะ ที่รู้สึกว่าซื้อมาตั้งกับปีก่อนโน้นแล้วนะคะ แต่มาใช้บ่อยในปีที่แล้วนะคะ กับตัวนี้เลย Anastasia นะคะเป็น Loose Highlighter นะคะ ชื่อสีว่า So Hollywood นะคะทุกคน นิ้งรู้สึกว่าตลับที่เป็น ตลับกระปุกใหญ่แบบนี้นะคะ กระปุกตัวเต็มแบบนี้น่าจะไม่มีขายใน Sephora ไทยแล้วนะคะ ตอนนี้เขาจะเหลือเป็นเซตที่เป็น 3 ชิ้นด้วยกันเลยอะที่จัดโปรอยู่ในเว็บ Sephora นะคะ เพื่อนๆลองดูนะคะ ก็จะถูกกว่า แต่ว่าอันนี้นิ้งก็ซื้อมาตอนเขาลดราคานะคะ คุ้มมากๆ สี So Hollywood เป็นสีที่ว่าใช้บ่อยมากกว่าตัว Amrezy แล้ว เพราะว่า นิ้งรู้สึกว่าเขาอะ อมเหลือง แล้วเวลาปัดเนี่ยมันดูนวลเข้ากับผิวนะคะ มันดู complete มากกว่า มันดูเข้ากับหน้าเข้ากับผิวอะไรไปหมดเลยอะค่ะ ก็เลยหยิบน้องคนนี้มาใช้บ่อยในปีที่แล้วมากๆนะคะ ก็ ชอบมาก งานผิวงานหน้าเนี่ยจบไปแล้วต่อไปเราจะมาพูดถึงลิปกันบ้างเลยนะคะ ลิปสติกนะคะ นิ้งจะแนะนำเป็นในเรื่องของลิปบำรุงก่อนนะคะ ลิปบำรุงนิ้งใช้ของ Laneige นะคะ ตัวนี้เป็นมาร์กตอนกลางคืน ทุกคนคือดีจริงๆนะคะ คือนิ้งอะซื้อกระปุกตัวเนี้ยมาทดลองใช้ คือนิ้งใช้ไปแบบนานมากแล้วหมดไปครึ่งเดียวเองนะคะ จนนิ้งสั่งกระปุกใหญ่มารอไว้แหละ แต่ว่าน้องคนนี้ยังไม่หมดเลยนะคะ คือดีจนต้องซื้อกระปุกใหญ่ทุกคน คือตุนเลยอะดีมากๆ เพราะว่านิ้งทาตอนก่อนนอนนะคะ ทุกคน ตอนที่เราทาเนี่ยจะมีความเหนอะหนะคือด้วยความที่เขาเป็นมาร์กนะเขาก็จะมีความ หนักปากริมฝีปากผ่านไปสักครู่หนึ่งนะคะเขาจะค่อยๆซึมเข้าริมฝีปากเนี่ยพอตื่นมาตอนเช้าแบบริมฝีปากนุ่มมากนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของปากลอกได้ดีด้วยนะคือต้องบอกก่อนว่านิ้งเป็นคนปากแห้งปากลอกแบบดึงปากบ่อยมากนะคะพอมาใช้ตัวเนี้ยช่วยได้จริงๆเลยคือรู้สึกว่าดีจนต้องซื้อกระปุกใหญ่เลยอะค่ะ ต่อมานะคะเป็นลิปบำรุงริมฝีปากนะเป็นแบบลูกกลิ้งนะคะนิ้งซื้อมาตอนเขาจัดเซลล์นะก็ได้มานะคะกับน้องคนนี้นะคะตัวนี้นะคะเป็นกลอสนะแต่ว่าช่วยในเรื่องของบำรุงได้ดีมากๆเลยนิ้งชอบเอาไว้ทาก่อนแต่งหน้านะคะพอเวลาที่เราถึงขั้นตอนการทาลิปสติกเนี่ยเขาก็จะซึมเข้าริมฝีปากของเราได้ดีเลยนะคะแล้วช่วยบำรุงริมฝีปากให้ชุ่มชื้นด้วยก็นิ้งก็จะชอบเนี่ยเวลาบำรุงนิ้งจะใช้2ตัวนี้นะคะเพราะว่าน้องคนนี้เขาแทบจะไม่มีสีออกมาเลยอะค่ะต่อมานะคะมาในส่วนของลิปสติกนะคะไม่น่าเชื่อเลยว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยใช้อยู่2ยี่ห้อที่ว่าหยิบจับบ่อยสุดแล้วก็เป็นแบรนด์ไทยด้วยนะคะกับ2คนนี้ค่ะของ 2P Original กับแบรนด์นารีนะคะแล้วดูสีคือใกล้เคียงกันมาก สีที่ใช้บ่อยสุดเนี่ยของ 2P Original นะคะคือสี 09 เพราะว่าเป็นสีน้ำตาลอมชมพูเวลาที่เราไม่แต่งหน้าแล้วเราทาน้องคนเนี้ยก็จะดูเป็นริมฝีปากของนิ้งเลยนะคะดูแบบเป็นชมพูอมน้ำตาลอะไรแบบนี้นะเพราะว่าเราผิวเข้มอะเนาะ ตัวนี้ก็จะดูเป็นน้ำตาลที่อมชมพูติดแดงนิดๆนิ้งรู้สึกว่าเป็นสีที่ไม่แต่งหน้าเนี่ยทาก็ทาง่ายนะคะก็เลยชอบเบอร์นี้มากๆเลยหมดไปแล้วก็เลยสั่งเป็นเวอร์ชั่นใหม่มาเป็นรุ่นใหม่มานะคะก็ชอบนะคะส่วน ลิปของนาลีนะคะอันนี้เป็นเบอร์812ตัวนี้เป็นโทนน้ำตาลที่แบบติดเหลืองนิ้งรู้สึกว่าน้ำตาลติดเหลืองในไทยเนี่ยก็มีน้อยแบรนด์มากๆเลยนะที่ทำนะคะก็มีนาลีทำนิ้งก็เลยรู้สึกว่าชอบเพราะว่านิ้งเป็นคนใส่เสื้อผ้าสีเข้มใช่ไหมคะแล้วบางทีเนี่ยทาตาง่ายๆเนี่ยนิ้งก็จะหยิบโทนน้ำตาลมาทาแล้วเวลานิ้งหยิบโทนน้ำตาลมาทานิ้งก็รู้สึกว่าแต่เราทาตาสีน้ำตาลแล้วเนี่ยเราก็ทาปากสีน้ำตาลไปเลยนิ้งเป็นมนุษย์แบบชอบแต่งหน้าเป็น monotone ก็เลยรู้สึกว่าเพราะว่า monotone มันแต่งง่ายนะคะก็เลยคิดว่าก็เลยใช้คนนี้บ่อยเหมือนกันนะคะแต่จริงๆก็มีสีอื่นประปรายนะคะแต่ว่าสองคนนี้จะใช้บ่อยต่อมานะคะลิปกลอสที่ว่ามาฮิตช่วงแบบประมาณกลางปีถึงท้ายปีนะคะนิ้งรู้สึกว่าเทรนด์ริมฝีปากที่แบบชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำเนี่ยกำลังกลับมานิ้งก็เลยไปตามของ ColourPop ที่ว่าเขาออกมานานแล้วแล้วดูใช้จนลอกหมดแล้วนะคะเป็นลิปกลอสนะคะชื่อสีฝัดดีนะคะทุกคน เขาฮิตมาแบบพักใหญ่ๆแล้วแหละเป็นลิปกลอสที่ทาง่ายนะคะเพราะว่าเป็นสีออกแนวน้ำตาลอมแดงก่ำๆนะคะสาวผิวขาวเนี่ยทาแล้วสีขึ้นแน่นอนสีชัดแน่นอนนะคะส่วนนิ้งเนี่ยนิ้งใช้แล้วรู้สึกว่า สีเขาแทบจะแบบไม่ต่างอะไรจากริมฝีปากเลย นิ้งก็เลยเลือกที่จะเอามาทาแบบบางทีนิ้งทาลิป matte ก่อน นิ้งก็จะเอา gloss ของเขาเนี่ยแตะแตะด้านในริมฝีปากแล้วก็เมมเมมออกมา เพราะว่าเขาก็จะมีสีของเขาที่เป็นระเรื่อระเรื่อออกมานะคะ ก็คือใช้แล้ว work ปากดูชุ่มฉ่ำนะคะ ส่วนในเรื่องของความชุ่มชื้นเนี่ย นิ้งบอกก่อนว่าไม่ค่อยได้ช่วยเลยในเรื่องของริมฝีปากชุ่มชื้นมากนักนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนชม favorite ประจำปี 2020 ของนิ้งไปแล้วนะคะ นิ้งก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ จะชอบคลิปนี้นะคะ ก็จะมีตัวที่แบบใช้แล้วชอบซ้ำเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราก็ยังคงเป็นคนที่แบบใช้ตัวไหนชอบเนี่ย ก็จะใช้เขาไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ แต่เพื่อนๆคนไหนเนี่ยมี favorite ตัวไหนนะคะ แนะนำก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกนิ้งด้วยนะคะ นิ้งก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ จะชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นิ้งด้วยนะคะสำหรับวันนี้นิ้งขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ